มาค่ะ คอลเลคชัน Coco Bun นะคะ หลังจากที่ล็อตแรกหมดไปไวมากเลยล็อตนี้แอนก็เลยตัดมา สอง หนังเลย ไม่ว่าจะเป็นหนังแกะนะคะ นี่สะพาย cross body ถือก็ได้ น่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ ไซส์อยู่ที่ แปด นิ้วนะคะ หรือว่านี่เลยจะเป็นหนังวัวคาเวียร์ให้แบบนี้นะคะ ตัววัวคาเวียร์จะตัดขึ้นมาอยู่ สอง สีเลย จะเป็นสีดำแล้วก็สีขาวนะคะ นี่เลย น่ารักมากนี่ ไซส์อยู่ประมาณ แปดจุดห้า นิ้วนะคะ สามารถใส่กระเป๋าสตางค์ใบยาวได้นะคะ มี cross body ได้น่ารักน่ารักเก๋ๆแบบนี้เลยนี่อ่าตัวนี้นะคะ ใช้งานง่ายมากเลยค่ะ ตัวนี้เปิดปิดบิดล็อกได้เลยจ้า นี่ภายในนะคะ ตัวนี้นะคะ ด้านฝานะคะ ใช้หนังเดียวกับด้านนอกเลย เป็นหนังแกะนะคะ แล้วก็ด้านในนะคะ นี่จะเป็นช่องซิปช่องเสียบบัตรอะไรให้ครบเลยนะคะ เปิดปิดปิดล็อกได้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะมาพร้อมนี่เลย นี่หมุดรองฐานให้นะคะ ลายตารางตรงทุกช่องนะคะ สวยเก๋น่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ แบบนี้เลยนี่มาพร้อมนี่เลยสี่สีพร้อมส่ง ไม่ว่าจะเป็นสีดำ adapt กับเสื้อผ้าโทนได้หมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโทนเข้มโทนอ่อนนะคะ หรือว่าจะเป็นสีชมพู shocking pink สายหวานนี่ต้องมีแล้วนะคะ นี่เลยหรือว่าจะเป็นสีเขียวอมฟ้าแบบนี้เลยค่ะ สีออกมิ้นมิ้นนะคะ แบบนี้ก็ match กับยีนค่ะ หรือว่าจะเป็นสีขาวสายทำบุญนะคะ สายไปวัดก็สวยค่ะอ่ะสนใจสีไหนนะแคปหน้าจอทักน้องแอดมินได้เลยเนาะตัวนี้ได้หนังแกะแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นิ่มแล้วก็เบามากด้วยสนใจก็ทักแชทได้เลยนะคะ นี่ตัวนี้มาพร้อมโปรโมชั่นจัดโปรให้เด็ดมากๆอีกแล้วนะลดเหลือเพียง สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า บาทเท่านั้น บอกเลยว่าราคานี้เป็นราคาส่งชัดๆเลยค่ะนี่จะซื้อไปใช้เองซื้อไปขายต่อก็ได้นะคะ เป็นหนังแท้ทั้งใบเลย จัดโปรราคานี้ไม่มีอีกแล้วเนอะสนใจก็ทักแชทได้เลยนะคะนี่ อ่ะเดี๋ยวแอนเทียบให้ดูกันชัดๆนะคะ นี่ถ้าใส่กระเป๋าสตางค์ใบยาวได้สบายเลยค่ะนี่อ่ากระเป๋าสตางค์ใบยาวก็เซลล์นะคะ เป็นหนังแกะลดเหลือเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ พร้อมกล่องแบรนด์ให้เลยนี่เอาไป matching adapt คู่กับกระเป๋าสะพายใบโปรดของลูกค้าได้เลย ใช้หนังแกะแบบนี้นะคะ ด้านในก็เป็นหนังแกะใช้แล้วไม่ต้องกลัวแตกกลัวลอกเลยอ่ะสนใจก็ทักแชทน้องแอดมินได้เลยค่ะนี่อยากสวยอยากสะพายนะคะ ลองมาที่หน้าร้านก็ได้อยู่ที่ดุสิตมาร์เก็ตเพลสค่ะ ขอบคุณค่ะ